สวัสดีครับพี่ครับ ไปนี่วันนี้มาซื้อ solenoid เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกแพ control ป่ะ
แพ control ไฟฟ้า
แพ control ไฟฟ้าไปใส่เจ้าก้านกล้วยครับ ได้แล้ว1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง นี่ครับ solenoid ควบคุมทุกตัวเลย
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ๆ ดีตูดมันนี่ตัวใหญ่นี่มันจะใหญ่กว่ามันนี่ มันจะ
ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันเขาออกหรือเปล่า น้ำมันเขา
อันนี้คล้ายๆน่าจะเป็นของเคียนนี่แหละ ถีบหางว่ะ
เนี่ย ของแท้เลยแกนใหญ่ด้วยนะ แกน control ใหญ่ด้วย ปิดเปิดน้ำมันได้ดี แต่แข็งไปหน่อยไอ้ด้ามกดสั้นไปหน่อยให้พี่ยุทธต่อให้
ต่อครับ
ต่อทั้งหัวยังขั้นเกียร์ เดี๋ยวไปดูปั๊มกันพี่มาซื้ออะไรครับเนี่ย โอ้ที่ว่ามัดจำนี่นะ ไหนตัวไหนดูหน่อย พาไปดูหน่อย
ครับผม
เคน3 ตันป่ะ ไม่ผิดหวังหรอกซื้อกับป๋าพลคนโก้ ป๋าพลคนโก้คนสารคามบ้าน ยังบุบ้านสาติคือบ้านยังบ้านเพิ่น
เอาแล้วรถจะจอดอยู่ อู่เยอะแล้วเลย
ครับก็มาซื้อปั๊มกับแพ control ไปใส่ตัวหางมันนะพี่ เนี่ย อ้วน
ผมว่าจะถามว่าไป
เนี่ยกระบอก
ที่ไหนมา
กระบอกยิงหางน่าจะพอดีเนี่ยคู่เนี่ยพอดีเลย สั้นๆพอดีไม่ต้องยาว ถ้ายาวเกินไปก็
คุณโก้
ใช้เค้นตัวนี้เดี๋ยวมันจำ ฝนนี่ตกก็ย้อนได้ขายเค้นได้เหมือนนี่
ไฟฟ้าพร้อมนี่เคียนนี่
สภาพไหม กิบเลยนี่
รีโมทไม่มาต้องไปทำ
เท่าไดนี่ครับราคา
เอาไป230,000
ราคาพอฟังสภาพคืองามเลย ตัวนี้ไม่ไหม้เลยดินี่เพิ่งมาลงติ นี่ดิแขนมัน
นี่
นี่
ตัวไม้ได้เคสตัวไม้
3 ปอก
3 ปอก
ว่ามันยูนิคดิ
อยู่อย่างไร
ก็อยู่แค่ก็อยู่อย่าง
ยูนิคนั่นแหละแต่มันเป็นยูแคน นี่ มันอยู่ใน ยี่ห้อของยูนิคเนี่ยแหละ เอาคือ ราคาคือพ่อฟังเถอะป้าป๋า เอาไปใส่รถอะไรพี่
ยังไม่รู้เลยมีฮีโร่เลยพอดี
ถูกมากเลยนะเนี่ย
สั่งรถเกี่ยวไว้
ไม่ได้ทำสีเลยไม่ได้ทำสีเลย เอา รุ่นนี้มันไฟฟ้าเดี๋ยวบ่นี่
แม่น
ไฟฟ้า
ซื้อน้อย
เบอร์
มีกล้องรีโมทแล้วนะจะบ่มีรีโมทรีโมท
เอาอันที่ของผมก็สิว่าเป็นของรุ่นมูนี่ดีนี่ เห็นว่าอ้วนมันก็จะเป็นของรุ่นรถอันนี้แหละรถเคียนนี่แหละ แค่มันนอนมันอันนี้ซื่อ
นั่นๆ
ฮะ เป็นของเคียนนี่แหละที่เอามาซื้อกันอะไร แต่เข้าไปเบิ่งเอาปั๊มปะ ปั๊ม65เอาปั๊มเบอร์ใหญ่ที่สุดอะ ปั๊มอะไรก็ได้เบอร์ใหญ่ที่สุด ป๋าพลจะขายสโลนะ สโลกลางนี่ ตอนนั้นผมมาซื้อ 15,000 เนาะ ตอนนี้ราคาเหลืออยู่ 13,000 โอ้นี่ตัวนี้ได้เลยวันนี้ไหม นี่ไหม ได้เลยนี่ตัวนี้ สองต้นนี่ได้เลยนี่
นี่ก็มีข้อ
โอ้ใส่10 ล้อใส่10ล้อดี
นี่มันไง
มันดีดขึ้นบ่10ล้อ ยามเวลาเฮา10ล้อ10ล้อดำมันหนักหลังนี่
เรามารอเราก็มี
ฮะ
เรามารอเราก็มี เนี่ย
ดึงสาวขึ้นซอย นี่ครับสโลมีอยู่หลายตัวครับถ้าเกิดใครสนใจก็ 13,000 เท่านั้นเองครับนี่เยอะเลย เยอะสโล โปรโมชั่นพิเศษ ป๋าบังปั๊มให้เด้อ
มันติดตามมาจาก
บังปั๊มให้แน่
แค่มัน
เอากับปั๊มใส่แพ็คกันทนเด้ ก่อนไปเลือกเอาปั๊มตัวดีๆ
เราไม่สามารถยกเรือมันต่ำอย่างนี้ครับ
เอาอย่างเอาปั้มอย่างนี้
อ๋อปั๊มปั้นบ่แมนบ่แมน
มอเตอร์เนี่ย
บ่แมนผมปิดเกียร์ฝาก แล้วผมแปะเกียร์ฝาก
เย็นกว่าที่เมื่อหาสองแล้ว
นี่ดิอ้วน
เราไง
อ้วนนี่ดิ
มันสูเป็น
นี่ดินี่ดินี่ดิ ป้านี่ได้บ่นี่ นี่
นี่หน่อยหรือไง
หน่อยได้ไงนี่
นี่มันน้อย
หน่อยนี่ได้บ่เนี่ย
นี่โหดตัว
เอาพอดีพอดี
อันนี้
บ่ปั๊มเป็นเสียปั๊ม
ใช่ มันแห้งบ่
แห้งซุ่มนี้เป็นปั๊มรถขยะมันแห้งอยู่เหรอ
ใช่ป่ะเดี๋ยวไปโยกมาเบิ่งดู โยกเขาไปโยกก็เบิ่ง ให้ป๋าพลเป็นคนแนะนำ
ตัวไหน
เอ้าป๋าปั๊มรถไม่โค้ขึ้นหลายแถวไอ้ของไอ้รุ่นไหนเนี่ยนี่
โอ้สารพัดสารเพเลยนะ
K3V ป่ะ
แมนแมน
K3V 68ป่ะ
ก็ได้นี่ก็แห้ง มุนบ่มุนบ่
นี่เฮ้ยสุดยอดเลยวันเอ้ย เสียวแห้งบันไดนี่
น้ำเป็นบ่
มีหน้าแป้นพร้อมแต่ว่าซีนหัวว่ะ เอาตัวบ่ซีนหัวเดี๋ยวบ่
หัวบ่หัวบ่หัว
มันแม่เปียกอีอิ่มเลย
โอ้ย น้ำมันซื่อๆแล้วลูกตัวตีนมึงเหยียบกันครับ
น้ำมันซื่อๆกันน้ำมันนั่นแหละมันออกมาจากซีนนั่นนะ โอ้ยเล่นเข้ากันดีกันเสียเนาะ
ว่างดีว่างดี
โอ้นี่นี่
มุนบ่มุนบ่
นี่ทีเด็ดของเขานี่ละ
นี่ว่าเป็นหน้าเปลี่ยนนี่เป็นยังไง
หน้าแป้นละนี่
หน้าเป็น
ตัวนี้เลย
ป้าแล้วนี่ลูกเจ้าบาทเนี่ย
อะไร อันนี้ลูก8,000
มันเป็นปั๊มยี่ห้อยังเหรอเอิญ
อันนี้วิชิระ
มันไปสำหรับปั้นเอียงนี่พี่ไง
แต่มัดไฮโดรลิกก็ได้ แห้งดีเป็นนิ้วไง
เนี่ยนั่นเนี่ยปั๊มเนี่ยว่าที่ทนฟ้า
เอาเป็นนิ้วก็ได้
เนี่ย
อืม
ไปปั้นแค่หางกันซื้อเดี๋ยวไงครับ
ปลาแล้วที่ขายให้3,500เลย
ปั้นไปโหลดอยู่ห้องก็เสียบ
อันนี้เด้บ่นี่อันนี้เด้
อันนี้ก็ กินตัวไปชี้ปัญหา
บ่แม่นมันสิได้เด้บ่นี่รับประกันบ่นี่
รับประกัน
นี่ดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่นี่
เสียงว่ามันสำรวจ
มันเข้ากันบ่กับเพชรมันทนตอนนั้นป่ะ
ได้หมดนี่ล่ะปั๊มมันบ่ได้เกี่ยวกับแพ้เลยล่ะ
เออเอามาเอามา ดีสุดแล้วมันบ่นี่ที่เลือกให้นี่ตัวขาวๆเด้ครับตัวขาวๆเด้ มันเป็นอีหยังเอออีหยังตัวขาวเออ
มันดีมากเลย น้อยโพด
มันบ่หน่อยดีนะ
โอ้เจ้าเอาไปใส่เป็นหนังแป้นดินี่มันไปเสียบ
แมน แมนของแกว่า มีอันเดียวนี่ตีนาเปลี่ยน คือบ่หาไอ้ตัวที่งามๆหล่อๆสีน้ำเงินบ่นั่นบ่แม่นหน้าเปลี่ยนติเบิ่งก็ดู ข้างในนี่ มันเปียกอื้อเนื้ออยู่เนาะอีพอ
ว้าวงามเลยนะ
เออนั่นน่ะสีน้ำเงินนั่นน่ะเป็นยังไง เป็นแกนติหมุนบ่
มอเตอร์
บ่เป็นมอเตอร์
งาม
อันนี้อีกตัวหนึงหางสีกี่ดีเออนั่นล่ะ
ตัวนี้ก็ได้
ยา กินเม็ดเดียวเอง
หลอกตายแล้ว
ฮะ กินยาดูเลย มึงดูนิ้วกูดิ
นี่ก็ได้
นี่ก็ได้เห็นบ่
โอ้ตัวนั้นน่ะงามเลยนะพี่อะไรมา
ยาเม็ดแดงดูดิ
เอาล่างให้แน่ครับ
ไม่รู้แม่งดู
ล่างให้แน่ซะเดี๋ยวขึ้นรถอีก
คันไปหมดคันทั้งหำเลย
เด้อเซ็นเซอร์อีกแล้วนะบาทนี่ เงืดไหล
ว้าว
คนสารคามนี่บอกแบบเปิดเผยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำบ่ต้อง
สังคังก็ว่าสังคังว่าโลด
อ๋อมันกินยามันแพ้
เอ้
เออมันคันเห็นบ่เนี่ย
ถือผู้สาวทางไหนแซงเนาะบาทนี้เนาะ ไปล่างออก
สำหรับครอบเลยเนี่ยคนอื่นบ่ได้เด้เนี่ย
เงือมีไถ่อยู่สิเอิ้นมาหยีบาทนี่เบี่ยง
มันคืออย่างมันคือ2,500
ฝันไปรถ
อีหลี
ฝันไปรถ
พากินข้าวไปละสิปะกินข้าวเที่ยงไปละ
บ่
มันเที่ยงพอดีเด่น
เหมือนไง
มีพาลูกน้องกินจังซี่จะปะไปเนี่ย
พูนลูกน้องไปดักปลาเนี่ย
ก็ยังรวยเลยแม่
เขาคนรวย
เบิ่งลูกน้องกินน้ำนั่นล่ะขายบ่ดีกินน้ำนั่นล่ะ
โอ้โหพี่ โอ้
ปลาข้อปลาข้อ
ดักเลย
ดักเขาอยู่ไส
ในคลองแล้วคลองน่ะ
โดนจับเอา
โอเคล้างเลย
เอาแต่ยางมากว่าทาง
ล้าง
บ่ขาย
เดี๋ยวสิขี่รถวนเมาได้ปะ
อืม
เอาคือบอกแนวหยัดก่อน
เดี๋ยวจะเอากระด้าง
นะครับ
ถุงยางหยัด
โทษเอาอยู่กับคนโทษ
เอาอยู่ เพราะว่ารถผมมันเป็นหางขึ้นลงได้มันก็ต้องใส่
คนทนแห้งเลย
โอ้แพงก็อย่าว่าแพงก็คือเดี๋ยวคลิปจบกันยังบอกกันถึงใกล้จบหรอ <laughs>
อืมครับ
แค่บาทเดียวครับ
เอาเครื่องสองสูบจะบาทนะ
ตามไปเครื่องพ่นไฟใน
สามสูบ
ไอ้ที่ไป35,000
บ่อันใดนะ
บ่มีแต่เครื่องได้บ่มีแต่เครื่องมูถือๆได้บ่ผมจะไปเฮ็ดตัวปั้นแอร์ไหม
ตัวว่าหาถ่าเอาเครื่องนั้นมาเดี๋ยวถ่าก็เอาเครื่องแอร์เลย
เครื่องแอร์ดิ
ตัวละหมื่นกว่าบาทถ่าเดี๋ยวมันมาก
มันเป็นเครื่องปั้นแอร์ติดแอร์มาแล้วเลยดิ
แม่นเครื่องแอร์โดยเฉพาะเลย
เออ
ตัว15,000นี่
ฮะ
ตัวละ15,000
อันมันเป็นแอร์รถบัสนี่ดิ
แม่นตัวร่อนออกตัวนะ
เรื่องสั่งก็ดี
ตัว15,000
โอเคเดี๋ยวรอมาดู ผมต้องปั่นใช้
พวกนี้มันแพงเลยเครื่องพ่นไฟมันแพง
แต่เครื่องในแพงรถแพงในเครื่อง7,000 8,000เนี่ย
ประมาณนั้น
เดี๋ยวให้น้องล่างให้พอดีเลยยานลาบอกว่าจะขี่ไปพออายุหลังกับเขาเพิ่นขี่ไปเพิ่นเนี่ยมึงได้เรียกเลยเห็นบ่
กินยาเม็ดเดียวไหม
แพงครับ
แค่
ยาไวอากา
บ่ป้าแพ้
แสดงว่าไวอาการุ่นใหม่ที่เขากำลังโฆษณาอยู่ดินี่
บ่ยานี่ไม่ยาไอ้
อยากจะแพ้
บอแก้อักเสบเม็ดเดียวเม็ดน้อยน้อยนี่
หน้ากระบวม
อืม
คนของน้องของก็ตื่นนี่ตาตุ่มๆแม่นนี่หลี
ไปนอนอยู่กิน
ย่ำเมื่อคืนบ่หาหลับหานอนไปหาแตะผู้สาวครับ
ไอ้เดี๋ยวแบบ
แม่นบ่หำ กันแล้ว <laughs> โอเคครับ มีหลายตัวมากเลยปั๊มปุ๊มเต็มไปหมด คือป๋าพลอ่ะจะมีข้อดีก็คือถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็เอามาคืนแกได้ครับคุยกันได้ นี่ปั๊มตัวเดิน รถอะไรก็มาดูเอาเลยนี่ มอเตอร์โรงงานมอเตอร์ปั๊มแพ อู้หลายตัวหลายตัว
มาเอารถเจ็ด
โม่ปูนก็มี
นี่มันแหละ
นี่ปั๊มปุ๊มเยอะมากเลยนี่
เป็นปั๊มวิชิราสามตอน
อยู่ที่ดะสามตอนเอาไปใส่รถอะไรนี่ แมคโครหน่อยบ่ได้ดิ
พวกเราจะเป็นไม่โคพวกนี้ไม่รถไอ้ ถ้าได้หมดอะไรได้ทุกหล่นตัวแปลงได้หมด
เนี่ยลูกสูบหาสูบคนนี้นี่ ลูกสูบปั๊มหาสูบเลย ปั๊มแมคโครครับรุ่นนี้เอาไปใส่ได้หมดแปลงได้หมด
อันนี้ปั๊มตัวเดินนี่ นี่ปั๊มแฝดด้วยนี่
โอเค
นี่นะปั๊มรถเกี่ยวปั๊มแฝดนี่ นะปั๊มแฝด
ก็อันนี้เฟืองสวิงอันนี้เฟืองสวิง
ปั๊มแฝด 24 ตัว ก็มันเป็น24เลย
ขายแกขายไม่แพง คุยกันได้แต่หน้าไมค์ก็อย่าพูดราคา พูดหลังเอาแต่ผมบอกเลยรับประกันไม่แพงครับ โอเคขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เพื่อล่างออกหรองามขึ้นแล้วว่าจนไหม ล่างอันนี้เห็นมัน
หมด